ข้อ 5 ครับ หัวข้อสุดท้ายมุมมองของ Content Creator ในบริบทของการอยู่ร่วมกันในโซเชียลมีเดียที่เห็นต่างได้และสงบด้วย <laughs> ค่อนข้างจะเป็นโลกในอุดมคตินะครับที่มีการเห็นต่างและอยู่กันอย่างสงบ อุดมคติในที่นี้ที่ผมหมายถึงก็คือ ผมแบ่งเส้นกลางห้องอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่คือฝั่งที่เป็นอุดมคติ อย่างที่บอกไปตอนต้นครับฝั่งอุดมคติคือการที่คนคนหนึ่งเดินเข้ามา ทุกคนครับผมคิดว่าสังคมของเราควรจะเป็นแบบ A B C เนื่องด้วยเหตุผลแบบนี้ครับ1 2 3 4 5 6ซึ่งผมเปิดรับทุกคอมเมนต์นะครับยังไงลองเสนอไอเดียของคุณเข้ามาครับ แล้วก็จะมีคนเดินเข้ามาแล้วก็บอกว่า ทางผมคิดว่า ผมเห็นต่างกับคุณเล็กน้อยนะครับผมคิดว่ามันควรจะเป็น X Y Z อย่างเงี้ยครับ เคยดูคนเถียงกันด้วยเหตุผลแบบนี้ไหมครับประเทืองปัญญานะครับ คุณได้เห็นข้อมูลสองฝั่ง ดีมากๆเลย มันจะทำให้คุณเปิดโลกและคุณมีข้อมูลเพิ่มขึ้นในการตัดสินใจว่าเฮ้ยจริงๆมันควรจะเป็น A B C หรือว่า X Y Z สุดท้ายแล้วสังคมแบบนี้ครับในอุดมคติแบบนี้มันจะทำให้คุณได้ A X Z ออกมาหรือไม่ก็ B Y C ผสมผสมกันออกมาได้ของอะไรที่มันแบบเฮ้ยดีที่สุดสำหรับทุกคนฝั่งซ้ายก็ไม่บ่นฝั่งขวาก็ไม่บ่นอะอยู่รวมๆกันซึ่งมันใช้ได้ทั้งกับออฟไลน์และออนไลน์นะครับแต่อย่างที่บอกครับอันเนี้ยมันคือฝั่งที่เป็นอุดมคติ เพราะในความเป็นจริงแล้ว ฝั่งในความเป็นจริงเนี่ยมันคือการที่คนเดินเข้ามาแล้วมันจะมีคนเริ่มว่าผมคิดว่าสังคมของเราควรจะเป็น A B C นะครับอีกฝั่งเดินมาควาย อีกฝั่งเดินมาควายโง่ไม่ใช่โว้ย โดยที่ไม่มีข้อมูลอะไรตอบโต้เลยและเมื่อควายโง่เกิดขึ้นฝั่งตรงข้ามแน่นอนครับ ถ้าเป็นเด็กๆหรืออายุยังน้อยใจยังไม่ค่อยเย็นก็ควายโง่แล้วทุกอย่างก็จะไม่ใช่ A B C X Y Z แล้วครับมันจะเป็นควาย A B C ตัวเงินตัวทอง X Y อะไรก็ไม่รู้รวมมันอยู่ตรงนี้ซึ่งผมบอกเลยว่ายากครับการที่จะทำให้สังคม ออนไลน์นะครับโดยเฉพาะออนไลน์สงบสุข ถ้าคุณไปตามเพจคุณก็จะเห็นแล้วประมาณนึงแต่ถ้าคุณเล่นเกมออนไลน์คุณก็จะเจอ toxic อีก level หนึ่ง toxic ในการเล่นเกมออนไลน์ก็จะเป็นแบบ หลุดโลกไปเลยครับคือมัน real time จริงๆคือคุณโดนฆ่าในเกมปั๊บมันจะมีคำออกมาฮ่าฮ่าฮ่า noob กระจอกอะไรอย่างเงี้ยครับคือถ้าคุณทนกับตรงนั้นได้ก็คือคุณน่าจะดีลกับ การปะทะในออนไลน์ได้เยอะแล้วครับเพราะฉะนั้นสรุปแล้วคือในบริบทของการอยู่ร่วมกันในโซเชียลมีเดียที่เห็นต่างได้และสงบด้วยผมคิดว่ายังไงผมคิดว่าเกิดขึ้นได้ยากครับเพราะว่า อย่างที่บอกครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าของเพจ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าของ channel หรือแม้แต่หน่วยงานของรัฐ ไม่ว่าคุณจะต้องการให้มันสงบสุขมากแค่ไหน มันไม่มีทางเกิดขึ้นได้ในความเป็นจริงอยู่แล้วครับเพราะว่าความร้อยพ่อพันแม่ของคนที่อยู่ในออนไลน์ครับคือมันมีตั้งแต่คนที่พร้อมจะคุยกับสวัสดีครับ XYZ ครับ กับคนที่บอกว่าไม่สน XYZ โว้ย มันมีคนทุกแบบครับและเราไปเปลี่ยนอะไรเขาไม่ได้สิ่งที่เราทำได้ก็คือวนกลับมาหาที่ตัวเองครับว่า คุณจะกำมันแน่นแค่ไหนอะคุณเจอคอมเมนต์ของฝั่งตรงข้ามที่เขาไม่เห็นด้วยกับคุณคุณจะกำมันแบบ กูจะเถียงกับมึงกูจะสู้กับมึงกูไม่สนใจ หรือคุณจะแค่แบบว่าโอเคครับนั่นก็เป็นข้อมูลที่ดีเงียบๆไว้แล้วอยู่กับตัวเองครับ แล้วก็ หวังครับ สิ่งเดียวที่คุณทำได้ก็คือหวังว่าสักวันหนึ่งจากโลกความเป็นจริงที่อยู่ตรงนี้ เราจะค่อยๆขยับ ขยับขยับแล้วก็มาสู่จุด แค่ตรงกลางนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับที่อยู่ระหว่างความเป็นจริงกับอุดมคติ ที่อาจจะมีคนประมาณแบบ 80% ที่คุยกันด้วยเหตุผลเหลือแค่ 20% ที่เป็นพวกอีโม ถ้าเราย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้เมื่อไหร่ อันเนี้ย ไม่ต้องห่วงแล้วครับเพราะว่า เมื่อถึงวันที่มันอยู่ในจุดที่เป็นอุดมคติได้ก็คือไม่ว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเขาจะเห็นต่างกันแค่ไหนไม่มีการปะทะครับ มันจะเป็นคำพูดที่แบบผมคิดว่าแบบนี้นะครับอันนี้ดีกว่าครับข้อมูลเป็นแบบนี้ครับ เพราะฉะนั้น ข้อที่5ความสงบสุขไม่มีอยู่จริงครับ แต่คุณน่ะ คุณทำอะไรกับตัวเองอยู่วันนี้เพื่อให้เราเดินจากจุดนี้ มาอยู่จุดนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชมไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าของเพจหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ทำในสิ่งที่คุณทำได้อยู่ในวันนี้ถ้าเป็นเจ้าของเพจก็อย่างที่บอกครับ ลดการปะทะให้ข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดอย่าหลอกคนอื่นส่วนคนที่เป็นคนดู คอมเมนต์กันด้วยเหตุด้วยผลใช้อารมณ์ให้น้อยลงหรือถ้าทำไม่ได้จริงๆไม่ต้องคอมเมนต์ครับ เขียนไดอารี่อยู่ที่บ้านก็ได้เผื่อว่าข้อมูลที่คุณพูดออกมามันผิดคุณจะได้โง่อยู่ที่บ้านคนเดียว เพราะผมก็เคยโชว์โง่หลายอย่างนะครับเม้นลงไปพี่คะไม่ใช่ค่ะประตูนี้มันไม่ได้อยู่ที่ออสเตรเลียค่ะมันอยู่ออสเตรีย เรียบร้อยแหก นึกออกไหมครับ ถ้าโง่ก็เงียบครับ นายก็เป็นอีกคนใช่ไหมที่อยากให้สังคมออนไลน์นั้นอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุข แม้ว่าจะมีความเห็นต่าง ยากมากๆที่จะเกิดขึ้นครับแต่มันก็เกิดขึ้นได้ ถามว่าทำได้ยังไง เริ่มจากตัวพวกเราก่อนครับ เวลาคอมเมนต์เวลาไปคุยกับใครในโลกออนไลน์ เปลี่ยนครับ จากคอมเมนต์ที่ใช้อารมณ์จากคอมเมนต์ที่เป็น hate speech ลองใช้ คอมเมนต์ที่เป็นข้อมูล คอมเมนต์อะไรที่เป็น fact แล้วแลกเปลี่ยนมุมมองกันด้วยอารมณ์ที่ค่อนข้างเย็นมันก็จะทำให้การอยู่ร่วมกันบนโลกออนไลน์ที่แม้ว่าจะมี1ล้านความเห็นที่ต่างกันออกไปแต่เราก็อยู่กันได้อย่างสงบสุขเพราะเราคุยกันด้วย ปากทุยเหตุผลครับ